สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 มกราคม 2568 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตนะครับปิดช่วงเช้านะครับติดลบอยู่เล็กน้อยนะครับลบอยู่ 0.35 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,362.62 จุดนะครับ ก็ต่างจาก 1,400 นิดหน่อยนะครับ แต่เรายังคงมีความหวังนะครับแต่ว่าเซ็ตนั้น ก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ MAI นะครับก็บวกอยู่1ขออภัยนะครับลบอยู่ 1.19 จุดนะครับ เราอยากจะให้เซ็ต ของ MAI เน้นบวกขึ้นมานะครับ ตอนนี้ราคาลงมาต่ำกว่า 300 จุดนะครับอยู่ที่ 294.2421 จุดนะครับ ก็ sideway down ลงมานะครับตามจังหวะของเซตนะครับ MAI นะครับ คือมันเป็นจังหวะขาลงเราต้องไปดูจังหวะของ ราคาของเซตก่อนนะครับว่า มันเป็นขาลงจริงๆหรือเปล่าแล้วมีโอกาสที่จะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ ดูจังหวะของมันค่อยๆนะครับ เหวี่ยงลงนะครับ ราคาของเซตนั้นนะครับ ราคาค่อยๆย่อลงมานะครับตอนนี้ก็อยู่ต่ำกว่าเส้น200วัน เมื่ออยู่ต่ำกว่าเส้น200วันก็คือราคา ก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ เมื่อราคาค่อยๆ sideway down ลงมาตัวกรอบ linear regression จะ sideway down ลงมาเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ราคาจะย่อลงมานะครับ จังหวะของเซตจะย่อลงมาตาม โดย volume นะครับถ้าเป็น volume น้อยๆนะครับเป็นระดับ billion นะครับ ก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา โดย MACD นะครับ ยังคง sideway down RSI sideway down OBV sideway down นะครับ ดูแล้ว indicator sideway down เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าเดิมทีที่เราบอกเอาไว้ว่าเราคิดว่า ราคาจะไปที่ 1,600 มันก็เป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้น ในจังหวะนี้ให้ท่านนะครับ อย่าไป ยึดติดกับหุ้นนะครับ ถ้าตอนนี้ราคาก็คือ ขายได้ควรขาย สามารถทำกำไรได้ควรทำกำไรนะครับ ขายได้ควรขายทำกำไรได้ควรทำกำไรนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อลงมา ช้อนราคาที่ก็ต่ำลงนะครับสำหรับเซตนะครับ ตอนนี้แน่นอนเซตเป็นแนวโน้มขาลงเพราะว่าการเคลื่อนที่ขึ้นลงของเซต เป็นไปตามจังหวะของการ ราคานะครับเป็นไปตามวัฏจักรของราคานะครับ เมื่อต่ำสุดก็ต้องลงต่ำสุดนะครับ ถ้าเกิด new low นะครับถ้าราคาเขาจะต้องมาทดสอบ new low อีกครั้งหนึ่ง ถ้าทำ new low จะเกิด new low แต่ตอนนี้ราคายังคงไม่ต่ำนะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าจะต่ำหรือเปล่านะครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ จังหวะของมันยังไม่เกิด new low นะครับ นั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ แนะนำว่าให้ท่านถือเงินสดนะครับ แนะนำว่าทุกคนจะต้องถือเงินสด ก็อาจจะเหมือนกับ เจ้าสัวหรือว่า อะไรนะครับอากูนะครับ หรือ เฮียฮ้อนะครับ ที่ขายนะครับ RS นะครับ200 กว่าล้าน 200 กว่าหุ้นนะครับ ได้เงินไป 5,500 กว่า 500 กว่าล้านนะครับ ในหลาย ๆ เจ้าที่ถือหุ้น เป็นตัวใหญ่ๆของหุ้น RS นะครับ ก็กำไรกันไปนะครับ เราจะไปดูนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อสะกิดเตือนใจให้ท่านนักลงทุนได้เก็งกำไรกันนะครับ ไปดูนะครับ Most Active Volume ของวันนี้นะครับ RS นะครับ มี Volume เข้ามามากที่สุด เนื่องจากว่า ฟอมา 3 วันติดนะครับ วันนี้ ยังคงรักษาราคายังขนาดยังไม่ฟอเท่าไหร่นะครับ ถ้าฟอหรือว่าต่ำสุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 0.2 0.27 นะครับ แต่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.34 นะครับ ราคาฟออยู่ที่ 1.27 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.34 นะครับ วันนี้ก็ลบลงมาอีกเล็กน้อยนะครับ ลบลงมาตั้ง 0.47 สตางค์นะครับ โดยนะครับ ไปดูนะครับว่า 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ RS ลบไป 77% นะครับ แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 76%ส่วน 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 75%นั่นก็คือจังหวะเขาค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ โดยมี PE 97.55 เท่านะครับ และมี yield อยู่ที่ 16.25%มี EPS ที่ 0.01 สตางค์ แต่ว่าไม่มีการปันผลนะครับสำหรับ RS นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของ RS กันนะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่ากำลังจะดีดกลับขึ้นมาหลังจากที่ร่วงดิ่งลงมา 3 วันติดนะครับ ติดฟอร์นะครับ แต่ว่าวันนี้มี volume เข้ามานะครับ เนื่องจากข่าวบอกว่า ราคานะครับที่ดิ่งๆลงมาเป็นการ force sell ก็คือเฮียฮอเขาเอาหุ้นไปตึงเอาไว้นะครับ เมื่อไม่สามารถ จ่าย ได้นะครับ ก็ ถูก เจ้าหนี้นะครับทำการ force sell คือขายทิ้งนะครับ ก็เจ้าใหญ่ๆก็ทำการขายกันเช่นเดียวกันนะครับ ราคาหุ้นก็เลยพากันดิ่งลงมา แต่ ในการบริหารงานของบริษัทโดยส่วนตัวแล้ว ยังคง มีราคาปกตินะครับ คือต้นทุนหรือราคาต่างๆของ คือเอาง่ายๆว่าราคาถูกนะครับ คือตอนนี้ก็คือราคาถูกซื้อตอนนี้ก็คือเก็งกำไรในจังหวะขาถูก เพราะว่า RSI มี volume เข้ามานะครับ มี volume เข้าไปตั้ง 1,142.96 million นะครับ จะเห็นว่า volume เข้าไปนะครับ แสดงว่าเมื่อมี volume เข้ามาหนาแน่น ราคาย่อมจะต้องค่อยๆ ดีดกลับขึ้นไปนะครับ คือเราก็ต้องดูจังหวะจะโคนในการที่จะเข้าเก็งกำไรนะครับท่านนักลงทุนครับ volume หนาแน่นแบบนี้ก็คือ ซื้อในขณะที่มันช้อนต่ำที่สุดนะครับ เหมือนกับ ซื้อในขณะที่ทุกคนกลัวนะครับ เราก็มาดู RS ถามว่าตอนนี้มันเป็นจังหวะอะไรกันแน่นะครับ มันก็ต้องเป็นจังหวะ ที่อิ่มตัวที่ทุกคนขายกันจนหมดแล้ว และทีนี้ก็จะเป็นจังหวะที่จะช้อนซื้อนะครับ เพราะฉะนั้น แนวโน้มหรือ volume ก็เข้ามาทะลักเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านนักลงทุนเก็งแล้วก็ จะทำกำไรก็เข้าช้อนตอนนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ท่านนักลงทุนพิจารณาด้วยสตินะครับ อย่าเพิ่งเชื่อใครนะครับ อย่าเชื่อแอดมินหรืออย่าเชื่อใครทั้งสิ้นอยู่ที่ ท่านนักลงทุนต้องเชื่อตัวเอง RSI Sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ OBV ยังคง Sideway down นะครับ แล้วก็ MACD ยังคง Sideway down นะครับ แต่เรามองแล้วว่าราคาจะต้องดีดกลับขึ้นมา ดังนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณานะครับ ค่อยๆพิจารณาอย่าเพิ่ง ตื่นตูมนะครับสำหรับ RS นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ยังไงซะ แน่นอนว่า RS นั้น ยังคงจะต้องทำ กำไรได้ต่อไปนะครับ ในนามของบริษัทนะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ถัดมาตัวที่ 2 ของ Most Active Volume นะครับก็คือ TTB นะครับ เมื่อวานย่อลงมานะครับ แล้วก็ราคาก็วันนี้บวกขึ้นมา 0.01 สตางค์ ราคาอยู่ที่ 1.81 สตางค์นะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมา ลบ 3% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 1% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 2% sideway down ลงมานะครับ PE อยู่ที่ 8.44 เท่านะครับ มี yield ที่ 5.81% มี EPS ที่ 0.16 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ สำหรับของตัว TTB ไปดูกราฟกันนะครับ เก็งกำไรอย่างไรดีนะครับ ราคานะครับยังพยายามยืนเหนือเส้น200วันนะครับ ตัวนี้แน่นอนว่าราคาจะต้องดีดนะครับ เพราะอะไรครับ ราคาจะมาดีดที่เส้น200วัน แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ แน่นอนจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าราคายืนเหนือ เส้น200วันได้คือเหนือ 1.80 ได้ ราคาจะดีดกลับขึ้นไปทำกำไรระยะกันใกล้ๆให้กับท่านนักทุน เราก็ยังคงมุ่งหวังแล้วก็ ยังคงที่ต้องการราคาที่จะดีดกลับขึ้นไป จะไปที่แนวต้านสำคัญสูงสุดของเขาที่ราคา 1.88 สตางค์นะครับ เดิมทีก็ราคาจะขึ้นไปที่ 2 บาทเป้าเดิมนะครับ ตอนนี้ Linear Regression Sideway down ลงมา แล้วก็เป้าสูงสุด ของราคาก็อยู่ที่ 1.88 บาทนั่นเอง โดย volume ยังคงมี volume ขายและส่วนใหญ่เป็นสีแดงนะครับ ที่ 115.75 million นะครับ แต่ว่านะครับ ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นสำหรับตัว MACD นะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ แล้วก็ RSI ชี้ขึ้นนะครับ เห็นว่าจะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น เก็งกำไร TTB ได้นะครับ แม้ว่า เราก็ต้องจับตาดูก่อนนะครับ ถ้าเขา ราคาร่วงลงมาต่ำกว่าเส้น2รายวันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ เพราะว่าราคาจะต้อง คือเราต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ตัว TB นี้ต้องตั้ง cut loss ไว้ที่เส้น2รายวันนะครับ ถ้าราคาต่ำกว่าเส้น2รายวันต้อง cut loss ออก แต่ถ้าราคายังคงเหนือกว่าราคาดีกลับขึ้นไปก็ปล่อยให้เขา take กำไรต่อไป ลองพิจารณาแบบนี้นะครับท่านนักลงทุนครับ ก็ราคาก็ เราต้องตั้ง cut loss นะครับ และก็มีวินัยในการลงทุนนะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 3 นะครับก็คือ RSXYZ นะครับ ตัว RSXYZ นี้ ก็อยู่ในของเฮียฮ้อนะครับที่ทำการขายออกไปนะครับ คือ เขาก็ ดูออกมาว่าเฮียฮ้อนั้นมีหุ้นอะไรอยู่แล้วก็ต้องทำการขายนะครับ ดูเหมือนว่า ราคาก็ทำกำไรให้กับเฮียฮ้อเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ RSXYZ นั้นก็ ราคาร่วงลงมานะครับ 0.27 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 0.75 บาทนะครับ โดยนะครับล่าสุดนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ลบไป 25 78%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 61% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 51% sideway down ขึ้นมาลงมานะครับ PE ที่ 14.80 เท่านะครับ yield ไม่มี DPS ไม่มี แล้วก็ มี EPS ติดลบอยู่ 0.04 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของ RSXYZ นะครับ เป็นแนวโน้ม ค่อยๆ sideway กลับขึ้นมานะครับ หลังจากที่ราคา ดิ่งลงมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ทำการขายทำกำไรนะครับ แล้วก็ราคาก็ค่อยๆ คือดูเหมือนว่า คือมีนักลงทุนที่เข้าเก็งกำไร เพราะว่า volume เข้านะครับ มี volume ซื้อนะครับ แล้วก็ มี volume 86.39 million นะครับ แต่ว่า MACD ยังคงชี้ลงนะครับ RSI sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างตัว OV sideway down นะครับ ถามว่าตัวนี้จะเป็นยังไงก็ เป็นการเก็งกำไรนะครับ ก็ต้อง ซื้อในขณะที่เขาย่อตัวลงมา ก็ ถ้านักทุนอดทนได้ราคาก็จะค่อย sideway ออกด้านข้างแล้วก็ sideway up ขึ้นมา ถ้าเกิดท่านนักทุนไม่กล้าหรือไม่กลัวก็ ลองพิจารณานะครับสำหรับ RSXYZ นะครับ คือ อย่างน้อยเขาก็ขายหุ้นออกมาได้หลายอย่างนะครับ คือมันก็เป็นทั้งดีและไม่ดีนะครับสำหรับตัวการที่มีหุ้นแล้วก็ อาจจะไปขาย แล้วก็ไปใช้หนี้นะครับสำหรับเฮียฮ้อนะครับ ก็ ต้องดูของเขาของเรานะครับ ว่าเฮียฮ้อนั้นทำไมเขาต้องมีหนี้เยอะแยะขนาดนั้น ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวถัดมานะครับก็คือตัว EA นะครับ EA นะครับ เช้านี้ก็ร่วงลงมา 0.20 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 3.46 บาทนะครับ ต่อมา EA ยังคงลงยังคงดิ่งลงมานะครับ ก็ EA ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น โครงการหรือเป็น ตัวที่ จะต้อง ขาย ไฟฟ้านะครับและตอนนี้ ก็ยังคงจะต้อง รอว่า เขาจะซื้อหรือเปล่านะครับ คุณพี่พีรพันธ์นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ราคาก็เลยยังคง ไม่แน่นอน ราคาก็ยังคง ย่อลงมานะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็ ลบไป 43% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 0.86% แล้วก็1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 12% นะครับ PE ที่ 9.01 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 4.10 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผล ที่ 0.30 แล้วก็มี EPS ที่ 0.50 สตางค์นะครับ ก็ถือว่าย่อลงมานะครับ เราจะทำยังไงล่ะ ไหนบอกว่าจะต้องเข้าช้อน ก็ต้องดูจังหวะของราคาของมันให้ดีนะครับสำหรับตัว EA นะครับ คือถ้าย่อลงมาก็ทำการเข้าช้อน ถ้าเกิดมันพุ่งขึ้นไปก็ต้องทำการขาย แต่ตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นแนวโน้มเช่นนี้ก็ต้องบอกว่าขายนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band บ่งบอกว่าราคายังคงจะต้องทิ้งดิ่งลงมานะครับ Bollinger Band บีบตัวเข้ามากัน แล้วราคาเลือกข้างต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band หมายความว่าราคาจะค่อยๆ down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นราคา EA ยังมีโอกาสที่จะ down ลงมาได้ต่อเนื่องนะครับ เห็นได้จาก volume ขายเซตส่วนใหญ่ มี volume ที่ 64.29 million แล้วก็ MACD ยังคงดิ่งนะครับ ต่ำกว่าเส้น Signal ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับ แล้วก็ RSI Sideway down นะครับ แล้วก็ OV ก็ยังคง Sideway ถึง Sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจังหวะนี้นะครับราคา Parabolic SAR อยู่ด้านบนบ่งบอกว่าเป็นขา down ขาลงมานะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้องลงต่อนะครับ เราก็ถ้าขายได้ท่านก็ขายนะครับสำหรับ EA นะครับ ตอนนี้กำไรไม่มีแล้วนะครับ ก็ต้องขายนะครับ ก็อยู่ที่ท่านจะมีวินัยนะครับ ในการลงทุนหรือเปล่าสำหรับ EA นะครับ จังหวะนี้ก็คือจังหวะเขาจะต้องลงมาต่ำนะครับ ต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยช้อน ถ้าจะช้อนเราก็แนะนำว่าควรที่จะช้อนที่ราคา 2 บาท 2 บาท 27 สตางค์นะครับ แนวโน้มของเขาจะลงมาที่ 2 บาท 27 สตางค์เพราะนั้นก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ นี่คือ EA นะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ True นะครับ True วันนี้ราคายังคงไม่บวกไม่ลบนะครับ แล้วจะเป็นอย่างไรล่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ True วันนี้ราคาที่ 10.90 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ติดลบนะครับ ลบอยู่ 5%นะครับ แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบ 8% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 6%นะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่เห็นนะครับ พวกนี้จะต้องมาระมัดระวังนะครับ ถ้าเกิดขึ้นเร็วลงเร็วก็จะเตะโดนก็จะโดน cash balance นะครับ ควบคุมนะครับ เพราะว่า PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มี แต่เร็วๆนี้ถ้าเกิดว่ามีผลการดำเนินงาน S45 ออกมานะครับ ก็ต้องรอจับตาดูผลการดำเนินงานออกมานะครับสำหรับ True นะครับ ซึ่งดูแล้ว True ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ก็โดนก็เร็วๆนี้ก็จะโดนการย้ายค่ายของนักลงทุนหรือของผู้ประกอบการของต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้เราก็รู้แล้วว่าราคาของการที่เขาไม่สามารถที่จะ ประมูลนะครับ ของ พรีเมียร์ลีกนะครับ เขาไม่สามารถมี การประมูล หลุดไป 6 ปีนะครับ โดยเสียแชมป์ให้กับ โมโนหรือแจ๊สนะครับเพราะฉะนั้นโมโนกับแจ๊สจะทำกำไรให้กับ ตัวเองส่วน True นั้นก็ อาจจะนะครับตอนนี้ก็คือจะมาขายคอนเทนต์นะครับโดยการร่วมมือกันกับ Netflix นะครับ ก็คือจะบวกนะครับถ้าเล่น True บ้านก็จะได้ Netflix ไปในตัวนะครับ แต่ก็คงจะไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าราคาก็ยังคงจะต้องดาวลงมาแล้วเร็วๆนี้ก็คือ True ก็คงจะต้องถูกอีกหลายๆตัวหมายว่า ถูกถ้าเราดูข่าวทั่วไปนะครับก็จะเห็นว่า True นั้น เป็นอีกตัวหนึ่งที่ มีการ ลงทะเบียนซิมนะครับ700 600 ซิมขนาด ที่ทำให้ มี เขาเรียกทำให้เกิด นักเคลื่อนไหวหรือนักที่ เป็นทำให้เกิด การสูญเสียนะครับให้ประชาชนนะครับก็คือ เขาเรียกอะไรนะครับเป็นพวกที่ เขาเรียก ก็มันอยู่ติดในปากนี่แหละครับ <laughs> เขาไม่รู้จะคิดเรียกว่าอะไรดีนะครับก็คือ เป็นพวกสแกมเมอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิด True ไม่แก้ไขตรงนี้ราคาก็ยิ่ง จะต้องโดนแล้วก็ อาจจะต้องโดนเร็วๆนี้ก็จะเกิด ออกมาว่าถ้าเกิดว่า ถูกพวกสแกมเมอร์นี้ก็ จะต้องแก้ไขแล้วก็มีพรบใหม่นะครับว่าจะต้อง รับ ที่ถ้าเสียเงินขึ้นมานะครับจะต้องเป็นพวกอาจจะต้องเสียเงินกันต่อไปนะครับ ให้กับประชาชนนะครับเพราะว่า True ก็ถือว่าเป็นแหล่ง ของซิมการ์ดที่เถื่อนๆนะครับเพราะนั้น ไปดูจังหวะของ True กันนะครับว่า แนวโน้มก็ยังคงเป็นจังหวะเหมือน set ราคาลงมานะครับ set คือขึ้นลงเหมือนตามราคาของ set นะครับก็ขึ้นสุดๆก็จะลงมาต่ำสุด แต่ตอนนี้ยืนอยู่เหนือเส้น200วันก็จะค่อยๆ down ลงมาและถ้า สามารถยืนเหนือเส้น200วันและดีดกลับขึ้นไปได้ก็จะขึ้นไปสูงสุดแต่ว่า ถ้าไม่สามารถที่ชน เด้งได้ก็ราคาก็จะร่วงลงมานะครับ แต่ว่าถ้าเราดูตอนนี้ก็ อนุญาตว่า แน่นอนว่าราคาก็จะ sideway down ลงมานะครับเราดูแบบนั้นนะครับ เพราะกำไรแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น นิมิตหมายไม่ว่าจะเป็นการ ถ้าเราดูจากของการ ดู True ที่บวกกันกับ DTAC ตอนแรกก็คิดว่าจะได้กำไรแล้วก็มีกำไรนะครับแล้วก็ มี DTAC เข้ามา ในการที่จะตรวจสอบของ True นะครับ ก็จะมีความแม่นขึ้นมาแต่ปรากฏว่า พอออกมาตรวจสอบจริงๆแล้วก็ มันก็มีข้อต่าง มีข้อเสียต่างๆนานาที่ พนักงานของ dtac นั้นไม่สามารถที่จะ ควบคุมได้นะครับคือมันมีสองบริษัทอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ก็กำลังพยายามปรับปรุงแต่ว่าตอนแรกก็เข้าใจว่าราคาก็กลับมาที่10 11 12 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ร่วงลงมานะครับเพราะฉะนั้น จากตรงนี้ถ้านักลงทุนกำลัง sideway down ก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น volume นะครับ volume sideway down ลงมานะครับ ที่ 51.25 million นะครับ และ MACD อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal นะครับ แล้วก็ RSI ชี้ลงไปทางด้านข้างนะครับแล้วก็ OBV Sideway ถึง Sideway down ตรงด้านข้างเพราะฉะนั้น แต่ว่าตอนนี้แม้ว่า Parabolic SAR ยืนยันอยู่ด้านบนนะครับ แต่ถ้าราคาสามารถเด้งกลับขึ้นไปได้ ก็จะไปที่ ด้านบนแต่ว่าเราดูแนวโน้ม โอกาสที่ร่วงลงมาก็มีสูงนะครับ เพราะอะไรครับ ดูหลายสิ่งหลายๆอย่างแล้ว True กำลังจะค่อยๆถ้าเกิดว่าผลการดำเนินงาน F45 ออกมาไม่สวยอีก ติดลบอีกนะครับก็ตัวใครตัวมันนะครับสำหรับ True ก็ เป็นเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนจะใช้สติ ไตร่ตรองด้วยนะครับ ไม่ใช่เราจะพูดเพื่อให้ทุกคนกลัวแต่ว่า เราพูดในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็วิจัยในสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ True ยังคงเป็นอยู่นะครับ แล้วก็ยังคงเป็นต่อไป ก็พิจารณาดูนะครับเพราะฉะนั้น คือการลงทุนมันก็คือความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลงทุนต้องใช้ความสติใช้สมาธิเยอะๆนะครับในการลงทุน แต่ตอนนี้ถือว่า True ก็ถือว่ากลับมาเยอะเหมือนกันนะครับเดิมที True ก็อยู่ที่3บาท4บาท ตอนนี้กลับขึ้นมา10บาท ก็ถือขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็รอผลการประกอบการ F45 ออกมาเท่านั้นเองนะครับ รอดูนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับ True ลุ้นต่อไปนะครับหวังว่าทุกท่านนักลงทุนจะ ลุ้นไปด้วยกัน แล้วก็กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอให้ถูก คือเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน เพราะว่าถูนี่ก็ ราคาก็วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ เราก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนั้น มีความสุขในการลุ้นแล้วก็รวยไปด้วยกันนะครับ ก็อยากให้ทูนั้น ดีดกลับขึ้นไปที่ 12 บาท 13 บาทนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปแม้ว่าตอนนี้ราคาดาวลงมานะครับ แต่เรายังคงมีความหวังนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะนั้นก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่กรุณารับฟังแล้วก็ เข้ามาดูตลอดเวลานะครับ เราก็จะพยายามที่จะทำให้ทุกท่านนั้น มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เพื่อเป็น จุดประกายในการลงทุนในแต่ละท่านนะครับ เพื่อให้ทุกท่านนั้นเห็นในข้อด้อยข้อดีข้อ ต่างๆ นานาที่เรา เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ก็เราก็เอามาจากข่าวทั้งสิ้นนะครับ ก็เอามาจากข่าวต่างๆ นานาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนั้น จะพึงพอใจและนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดด้วยความเคารพนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.